สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Y N J Podcast อีกครั้งครับ เราได้พูดถึง servant leadership, effective feedback และ empowerment ไปแล้วนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยสร้างทีมงานที่มีความผูกพันและมีประสิทธิภาพสูง แต่แม้แต่ทีมที่ยอดเยี่ยมที่สุดก็หนีไม่พ้นความขัดแย้งครับ ความขัดแย้งไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเสมอไปครับ ในความเป็นจริง ความขัดแย้งทางความคิด หรือ productive conflict เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการสร้างนวัตกรรม และการตัดสินใจที่ดีที่สุดครับ ปัญหาคือเมื่อความขัดแย้งทางความคิด กลายเป็นความขัดแย้งส่วนบุคคล มันจะทำลาย psychological safety และลดประสิทธิภาพของทีมลงอย่างรวดเร็วครับ วันนี้เราจะเจาะลึก conflict resolution หรือการจัดการความขัดแย้ง เราจะมาเรียนรู้ สาม ขั้นตอนสำคัญ ที่ช่วยให้คุณในฐานะผู้นำสามารถไกล่เกลี่ยความขัดแย้งได้อย่างสร้างสรรค์ เพื่อเปลี่ยนความเห็นต่างเป็นพลังในการขับเคลื่อนผลลัพธ์ results agility แทนที่จะเป็นพลังที่ทำลายทีมครับ ถ้าพร้อมแล้วมาติดอาวุธ E Q ในการจัดการกับสถานการณ์ที่อ่อนไหวที่สุดในทีมกันเลยครับ หนึ่ง. The Conflict Matrix ความขัดแย้งชนิดไหนที่ดี Dysfunctional conflict ความขัดแย้งที่เป็นพิษ เป็นความขัดแย้งที่เน้นไปที่คน personal attacks, ego, politics ซึ่งทำลายขวัญและกำลังใจ Functional conflict ความขัดแย้งที่สร้างสรรค์ เป็นความขัดแย้งที่เน้นไปที่งานหรือไอเดีย focus on ideas, strategies, data ซึ่งนำไปสู่การตัดสินใจที่รอบด้าน critical thinking เป้าหมายของผู้นำ ลด dysfunctional conflict ให้น้อยที่สุด และเพิ่ม functional conflict A หลักการคือ ในฐานะผู้นำ คุณต้องสร้างบรรยากาศที่ทีมงานรู้สึกว่า กล้าที่จะท้าทายไอเดียของคุณหรือเพื่อนร่วมงานได้ โดยไม่ต้องกลัวผลกระทบ psychological safety สอง. สาม ขั้นตอนจัดการความขัดแย้งอย่างสร้างสรรค์ the resolution process เมื่อความขัดแย้งทางความคิด เริ่มกลายเป็นความขัดแย้งส่วนบุคคล ผู้นำต้องเข้าแทรกแซงด้วย สาม ขั้นตอนนี้ หนึ่ง. Separate the people from the problem แยกคนออกจากปัญหา ความหมายก่อนอื่นต้องลดระดับอารมณ์ และเปลี่ยนโฟกัส จากใครผิด ไปสู่เราจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร การนำไปใช้ active listening, servant leadership จัดประชุมไกล่เกลี่ยตัวต่อตัว หรือแบบกลุ่มถ้าจำเป็น และให้แต่ละฝ่ายได้พูดความรู้สึกและมุมมองของตนเอง โดยมีกฎว่าห้ามขัดจังหวะ Paraphrase and validate ผู้นำต้องทวนคำพูดของแต่ละฝ่าย เพื่อยืนยันว่าเข้าใจถูกต้อง เช่น ผมได้ยินว่าคุณ A รู้สึกผิดหวังเพราะงานถูกส่งล่าช้าทำให้กระทบไทม์ไลน์ใช่ไหมครับ Focus on behavior S B I method ให้แต่ละฝ่ายอธิบายปัญหาในรูปของพฤติกรรมและผลกระทบ impact โดยไม่ใช้การประเมิน judgment หรือโจมตีส่วนตัว เป้าหมาย คือสร้างความเข้าใจร่วมกัน shared understanding และระบุปัญหาหลัก core problem ที่แท้จริง สอง. Explore interests, not positions. ค้นหาผลประโยชน์ร่วมไม่ใช่จุดยืน ความหมาย จุดยืน position คือสิ่งที่แต่ละฝ่ายต้องการ เช่น ฉันต้องการงบประมาณทั้งหมด แต่ผลประโยชน์ interest คือเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังความต้องการนั้น เช่น ฉันต้องการความสำเร็จของโครงการ การนำไปใช้ ask why ผู้นำต้องถามคำถามที่เปิดเผยความต้องการที่แท้จริง เช่น ทำไมงบประมาณ หนึ่งแสน ดอลลาร์ถึงจำเป็นต่อความสำเร็จของโครงการนี้ Find common ground ค้นหาสิ่งที่ทั้งสองฝ่ายมีเป้าหมายร่วมกัน มักจะเป็น O K Rs หรือ Mission ขององค์กร เช่น เราทั้งสองต้องการให้ลูกค้ารายนี้กลับมาใช้บริการซ้ำใช่ไหมครับ Brainstorm options ให้แต่ละฝ่ายนำเสนอทางเลือก options ในการแก้ปัญหาที่ตอบสนองผลประโยชน์ร่วมกัน โดยไม่ยึดติดกับจุดยืนเดิม ใช้ mental agility ในการหาทางเลือกที่สร้างสรรค์ เป้าหมายคือเปลี่ยนสถานการณ์จาก zero sum game ฉันชนะเธอแพ้ เป็น win-win solution ชนะชนะ สาม. Agree on a plan and commit สร้างข้อตกลงและรับผิดชอบร่วมกัน ความหมายคือการสร้าง solution ที่ปฏิบัติได้จริง และกำหนดให้มีการรับผิดชอบต่อข้อตกลงนั้น การนำไปใช้ Clear Action Plan สร้าง Action Plan ที่มี process goals ชัดเจน ใครจะทำอะไรเมื่อไหร่ และกำหนด success metrics K P Is ที่สามารถวัดผลได้ Future feedback or check-in ผู้นำต้องนัดหมาย follow up check-in เพื่อติดตามความคืบหน้าและประเมินว่าข้อตกลงทำงานได้ผลหรือไม่ แสดงถึงความรับผิดชอบในฐานะ servant leader Document the learning ใช้หลักการ learning agility บันทึกสิ่งที่เรียนรู้จากความขัดแย้งนี้ เพื่อเป็น S O P ในการป้องกันความขัดแย้งที่คล้ายกันในอนาคต เป้าหมายคือ จบด้วยการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น และระบบการทำงานที่ดีขึ้น สาม. การป้องกันความขัดแย้ง proactive prevention clear roles and responsibility ความขัดแย้งส่วนใหญ่ มักเกิดจากความคลุมเครือใน roles and responsibilities ควรใช้ RACI matrix เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าใครต้องรับผิดชอบอะไร Psychological safety ให้ feedback อย่างสม่ำเสมอด้วย radical candor ตอนที่ สามสิบ เพื่อให้ปัญหาเล็กๆ ถูกแก้ไขตั้งแต่เนิ่นๆ ก่อนที่จะกลายเป็นความขัดแย้งใหญ่ สรุปและ takeaway Conflict resolution ไม่ใช่การหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง แต่คือการจัดการมันเพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ดีที่สุด แยกคนออกจากปัญหา ลดระดับอารมณ์ และเน้นที่พฤติกรรมและผลกระทบ ค้นหาผลประโยชน์ร่วม ถาม why เพื่อค้นหาความต้องการที่แท้จริงของทั้งสองฝ่าย และหาทางออกแบบ win-win สร้างข้อตกลงที่วัดผลได้ กำหนด action plan ที่ชัดเจน และติดตามผลเพื่อสร้าง accountability ถ้าเนื้อหาตอนนี้ทำให้คุณพร้อมที่จะเป็นผู้นำที่จัดการความขัดแย้งในทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้ว ก็กดไลค์และช่วยแชร์ตอนนี้ออกไปให้ผู้นำทีม หรือผู้จัดการที่ต้องการเปลี่ยนความขัดแย้งในทีม ให้เป็นพลังขับเคลื่อนองค์กร ได้นำสามขั้นตอนการจัดการความขัดแย้งนี้ไปใช้ด้วยนะครับ และถ้าคุณไม่อยากพลาดตอนต่อไป ซึ่งเราจะสรุป Series E Leadership and Management ด้วยหัวข้อ The Next Gen Manager ก็กด subscribe ช่อง YNJ Podcast ของเราไว้ได้เลยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ